ใส่เท้าก่อนนะใส่เท้าก่อนนะ
เอาเพื่อนเล่นด้วยเอาเอาของเพื่อนคืนมาวันนี้เนาะ
แมวแมวมาใส่กับแมว โอ้ยโอ้ยแข้งแข้งรถเออแข้งรถแข้งรถ เอาขี้น้ำกันเด้อเอาเอาได้หน่อยขี้รถเด้อเอากันเบิ้ง โอ้ยให้ขี่ด้วยให้ขี่ให้น้องให้เพื่อนขี่ด้วยให้เพื่อน ให้เพื่อนขี่ด้วยนะลูกนะขี่ด้วยกัน อันนี้น้องเพชรพลอย โอ้นี่เป็น จ้า เออมันตัวแม่ โอ้โอ้โอ้เอออย่าจับอย่าจับโอ้ยแพงรถ
เล่นด้วยกันเนาะ
อีหล่าอย่าแพงรถแม่ล่ะลูก เออฮอปโปฮอปโปอีโปอีโป เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ซื้อ
เออ
คันอยู่ซื้อน่ะมันบ่ได้ยากจะคำ
เออ
ติ่งอีหยังดูก็รอกกี่เดียแท้เนี่ย
ไปเลี้ยงคนละ ไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
อย่าทำน้อง
นี่ยาเบิ่งเลย
โอ้
น้องเพชรทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก น้องเพชรเนี่ย
ยินด้วยกันด้วยกัน
เออเดี๋ยวจุดจุดเนี่ยโอ้ยไหมไหมจุดจุด
เออ เออ
มาเอาขนมเส้นไปเพชร
เอาเอากระเป๋าไปไหนลูกเอากระเป๋าไปไหน โอ้ยจะจูดจะจูด โอ้บ้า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 
ผู้ใดก่อน
จะจูดจะจูด
ไอ้เลยไห้เลยบัดนี้โอ้น้อง
เออ เออมามาเดี๋ยวพาไปร้านต้นผ้าป่าเนาะ
โอ้ยไปออก
เอาแล้วบ้างขาออกแล้ว
ให้ให้ ให้ให้ ยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน ยิ้มก่อน
เขาจะเอากล่องเงาเลยนะ
เงาเฮียบอกเงาอยู่มาหอดนี่เลย
พอใจ
หอดนี่แล้วนี่
ไปไปเราไปเดินเราไปเอาไปด้วยกัน
ไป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  มามาจมไปหน้าบ้านเขา มาแจกแล้ว
เอาแตกเลยเห็นไหม
เออแจกแซ่มันแล้วซะ
แตกเลย เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่นะ ใครจะเอาน้องคะเนี่ย ไป ลงไป
อะไรคะไม่ไป
ตัวน้อยให้มันนุ่งเข้าไปเลย อันนี้เพชร มันนุ่งเข้าไปยายยาย
เกมน้องไปโดนอะไรไม่รู้ค่ะ
ไปไป มันนุ่งเข้าไปตัวน้อยให้มาเปลี่ยนดิ
ยาย
มาเปลี่ยนที่ละ เล่นแอว
<laughs>
มา
ฮะแม่งตัวน้อยอยู่ดิ
เลยตัวเบิ้งไส้เขาวะนี่ ตัวเบิ้งไส้ อันนี้มันตัวแอลมันเน้นน้อย ตัวเบิ้งไส้เขาวะนี่บอลเท้าแอลวะนี่
โอ้เอ็กเอาให้พอดี มากันไทยไทยแน่เนี่ย
มาแล้วมาแล้วไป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 เพื่อนเพื่อน
มาพ่อ
เดี๋ยวเขาถือตัวนี้ไปเปลี่ยนตัวเขาดิ
ท่าดีเลย แรงกันพ่อเฮ็ดแล้ว
นะ
เอาผมก็เฮ็ดให้เมื่อเช้านี่
ไปเร็ว
เกี่ยวหญ้าค้ามาเฮ็ดเมื่อเช้า
ไม่เอานะถ้วยเอาอันนั้นน่ะ
ตุ่มกับน้อยหน่อยนะตาไปบ้านนะหา